พูดถึงหนังผีแล้วแน่นอนว่าซีนต่างๆเนี่ยมันก็จะต้องมีอะไรที่มันแบบเกี่ยวข้องกับความลี้ลับความลึกลับเห็นบอกว่ามันจะมีซีนที่จะต้องเหมือนสวดคาถาอะไรบางอย่าง
อ่า
ซึ่งคาถานั้นมันคืออะไรแล้วเห็นบอกว่าใช้ของจริงด้วยเหรอคะ
เขาบอกว่า เออคาถาจริงด้วยบทบทนี้ฉากนี้คืออะไรครับ
จริงๆจริงๆแล้วคนที่ใช้คาถาในเรื่องมีเยอะค่ะมีหลายคนเลยคือเราจะพาเข้าสู่จักรวาลของคนที่ใช้คาถากันเป็นเรื่องที่แบบต่อสู้กันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าคนมีของมาคุยกัน
อาละว่ากัน คนมีของคันนี้แต่จริงๆแล้วเหตุของว่าที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดตอนที่อยู่ในฉากค่ะ
อืม
คือตอนที่เขาส่งไลน์มาว่าอ่ะบทสวดสำหรับวันนี้นะที่เราจะเข้าฉากอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าเขาไม่ได้เขียนคำเตือนข้างบนเขาเขียนบทสวดมาก่อนสี่บรรทัด
อ่
อืม
ไอเราก็อ่านในใจแล้วค่ะอ่านไลน์อ่ะมันก็แบบอ่านในใจก็อ่านะนะนะสี่บรรทัดเสร็จแล้วค่อยมาเห็นคำเตือนข้างล่างอย่าท่องคนเดียวเอ้า
า ค่ะ อุ้ย
พูดแบบเหมือนท่องในหัวไปแล้วอ่ะท่องคนเดียวในหรือท่องในที่ที่แบบอาจจะมีอาถรรพ์
ค่ะ
ควรให้อยู่กับคนอื่นด้วยอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะแล้วในใจเราก็แค่แบบว่าเมื่อกี้ท่องในใจก็ไม่เห็นเป็นไรนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
ลองดูละกัน
โอ้ย
ก็ลองดู
ความคิดย้อนแย้งในหัว
เพราะเพราะว่าจริงๆแล้วว่าเรารู้ว่าเราไม่ได้เราไม่ได้เป็นคนเล่นของมีอาคมอะไรเลยอะค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ไม่น่าจะมีอะไรหรอกอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งเราอยู่คอนโดคนเดียวแล้วปกติเราท่องบทเราถ่ายละครเวลาเราศึกษาบทเราทำคนเดียวไงมันไม่เคยทำพร้อมคนอื่นอะเรา
อืม มีอะไร อืม
อืม
ก็เลยอ่ะสักนิดนึงเพเยอเพเยอปากแบบอ่ากูอะไรเงี้ยแบบเบาๆช้าๆลองดูว่าคำมันยากไหมอะไรเงี้ยด้วยปุ๊บปุ๊บอีกสามคำจะจบประโยคสุดท้ายอ่ะมีเสียงเหมือนฟ้าผ่าเสียงโครมแบบใหญ่มันใหญ่มากจริงมันอะไรอย่างเงี้ยมาเลยอ่ะ
ค่ะ แต่ซึ่งวันนั้นฝนตกไหมคะ
ไม่ตก
เอ้า
อุ้ย
คือตอนแรกอ่ะมันคือแบบเราก็แบบฟ้าผ่าแหละแม่งแต่ทำไมมันพอดีเวลาเลยดิ <laughs> ท้องอยู่ทำไมฟ้ามันผ่าตอนนี้ฟ้าผ่ามั้งอะไรเงี้ยคือยังท่องไม่จบเลยนะแล้วก็ปิดก่อนดีกว่าว่ะออกไปดูแบบว่าฝนตกหรือเปล่าเหมือนไปเช็คอะ
อืม ค่ะ
ว่าเมื่อกี้เสียงอะไรแบบพยายามคิดอะค่ะว่าหรือว่าคนทำของตกจากห้องคอนโดข้างบนอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืมอืม
อืม
คิดให้เป็นวิทยาศาสตร์ก่อน
เริ่มหาเหตุผลก่อน
หาเหตุผล
หรือรถชนตรงไหนแล้วเสียงมันโครมไม่แต่มันโครมแบบเสียงจากข้างบนอะมันได้ยินจากข้างบน
ในในความรู้สึกของพี่ก็คือแบบจังหวะมันไม่ใช่แล้ว
มันเอาจริงขนลุกอะ
เออมันเริ่มเกิดมันคือตอนตอนนั้นผมเข้าพยายามเข้าใจอารมณ์ที่พี่เจอนะก็คือถ้าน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 าปัง
อืม อืม
อะไรวะ
แล้วมันเป็นจังหวะก่อนที่เราจะท่องอ่ะเราเราคิดอยู่แล้วด้วยว่าควรไม่ควรลองเหอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มันก็เลยเหมือนอืม
ห้วงแห่งความคิดตรงนั้นมัน
เราก็ อืม
แต่หรือมันมีอีกห่วงไหมที่แบบพอปึ้งเสร็จแล้วแล้วไม่ชัวร์ว่ะเดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง
ไม่ ไม่เพราะว่า
อ๋อย้ำเหรอย้ำเหรอ
อย่าเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วได้หายสิ่งแวดล้อมทั้งหมดนะของตกรถชนฟ้าผ่าอะไรอย่างเงี้ยได้เจออะไรบ้างไหม
ก็คือแบบเราเราก็แค่เราคงไปถามไม่ได้ว่าเมื่อกี้แบบข้างบนทำของตกหรือเปล่าคะหรืออะไรเงี้ยเราก็ดูแค่สภาพอากาศเอ๊ะก็ฝนไม่แบบไม่มีฝนนี่นาหรือแบบ
อืม ค่ะ อืม
ถ้ารถชนมันต้องเป็นเสียงข้างนอกเพราะปกติอยู่คอนโดมันไม่ได้เสียงวี่หวอเสียงรถชนอยู่แล้ว
ค่ะ
มันต้องมาจากตรงอื่นนะแต่อันนี้มันมาจากข้างบน
อืม
โอ
อ่า
เออ้แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยหรือเราโดนแล้ว <laughs> หรือเราโดนเตือนหรือเปล่า
แล้วซึ่ง คาถานั้นมันคือคาถาอะไรเหรอคะพี่ลูกว่า
มันเป็นคาถาเหมือนแบบเสก เสก ของสักอย่างเนี่ยแหละค่ะให้ให้มันเขาเรียกว่าอะไรเสก แต่มันเป็นภาษาภาษาเอ่อ มาลายูโบราณอ่ะ
อ
พี่ก็เลยไม่รู้ว่า
ื ม
ความหมายมันคืออะไรใช่ไหม
ถ้าจำไม่ผิด เออเราไม่รู้ความหมายจริงๆรู้ความหมายแล้วอาจจะไม่น่ากลัวก็ได้นะแต่ว่ามันแบบเราเราไม่รู้อะไรเลยไงแต่ถ้าจำไม่ผิดเหมือนเสกไฟหรือเสก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแบบอารมณ์เหมือน
อืม
อืม
แบบ เสกหนังควายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอารมณ์แบบเนี้ยจำไม่ได้เหมือนกัน
อ่า
ฟังจบแล้วใช่ไหมล่ะเรื่องหลอนเรื่องผีๆจากอังคารคลุมโปงเอ้าฟังจบแล้วก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย
อังคารคลุมโปง X